แบกที่เมียเบิกไป กูโบเราไปบ้านเมียหนังอยู่กูจัด กูว่าที่นั่งไม่แบกเลยอย่าเต่าแต่เบิก แต่เบิกเบิกไม่เคยช่วยแบกกูจัดได้ไปโรงพยาบาลคืนนั้นแหละ ไปรถร้อยกูในแบกไปอ๋อ แบกคอยแบกโบเบิกไปโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าเมียคุณต้องนอนสองคืนนะคะ ขอโทษค่ะเมียคุณเบิกได้ไหมกูว่ายังไม่แบกทีครับ หมอกับรำเดี๋ยวย้อนให้เบิกกูตีได้แบกสักไรเหล่าเลย บ้าเดี๋ยวไม่ใจเข้าใจอะไร
และลูกคนน้องอ่ะ
ลูกคนน้องตอนนี้เรียนหนังสือครับ
จบแล้วหรือยังอ่ะ ลูกคนน้องตอนนี้ทำงานอะไรอ่ะ
ลูกคนน้องมันเรียนจบมหาลัยไฮโลครับ ตอนนี้ฝึกงานอยู่แถวอันชอบ เนี่ยผมว่าบรรจุร่างสักสามปีแล้วก็ออกมาประกอบภารกิจ
คนเราไอ้นู่นหน่อยเออถ้าลูกได้ดิบได้ดี ลูกได้เป็นรัฐมนตรีพอได้โบเปือนไอ้นี่ลูกเล่นในโลแล้วมาโบก้อย
วันนี้รัฐมนตรีมันดีเพื่อ
รัฐมนตรีมันมีเกียรติ เวลาไปไหนมีรถตำรวจนำหน้าเรียบร้อย
แหม รัฐมนตรีมีแค่รถตำรวจนำหน้า ลูกกูและในโลไม่ร้อยว่าได้ไปกันเดียวกับตำรวจ ไม่ได้ว่าจะนำบ้ากันคนกัน
แล่งป่านนี้ไต
ไม่เกี่ยวที่คุณนุกไปได้ ป้าไป
และตอนนี้เรื่องลูกเรื่องเมียนี่สบายหมด
ลูกกันไปแต่เมียผมรบผมไม่ใจกอบ
ทำไม
กินนินตาพัว ไปนั่งร้านไหนตรงนินตากูพัวเราตาแต่เมาแล้วไม่เกิดทำไมได้ คนยิ่งเราได้พัวดีไม่ดีก็แม่นินตา คนยิ่งใกล้พัวกูไม่ชอบมัน
พอไม่เมียกูเรื่องใกล้พวกไม่มีส่วนหมามันใกล้มันเลยได้ทิ้งปนาปนาแล้วแล้วแล้ว
ปั๊บ
คนเราก็บอกว่าถ้ารักเมียแล้วเจริญ
กับเจริญจริงอ่ะ
นายเท่งรักเมียไหมล่ะ
ผมรักเมียติดสุดแล้วเป็นห่วงด้วย หันแหลกเจ้าก้นตกนักเมียขี่รถไปลาด คุณโทรห้าเมียตั้งให้เลยแกมึงกลัวว่าเมียตกดอกควนนี่เป็นวัดไม่กว่ามันรับตัวซับกลางควนไม่กว่าป้าตายโอ้เงินสักที เมื่อกี้หน้าเต็มที่กว่าป้า
พอบาทดีบีกินปะยัง ห้าไม่นำล้างใช้ใบยางเจ็ด นั่งไม่ได้ดีกี่ไม่ตันเสร็จ จอยมามันยิกขอบ <laughs> มามไก่กินอยู่ของ ลำบากกี่ไตลำบากกันเออคนจนนี่ที่ตำปลื้มจากกูที่ พน้ามากไหม โอ้เวทนาที่ตำปลื้มพี่หนุ่ยเป็นยังไงบ้างอะช่วงช่วงนี้ปลื้มบ้างหน่อยเมืองว่างนี้กูก็รบกับเมียกันอยู่บ้านจะอยู่ได้ รบกับเมียโอ้ เชยไม่รู้ที่กูได้กับน้องเมียระหว่างนี้ว้าว เหลือนกันนะร้อยแย่ หอนได้กับน้องเมียเออ แล้วไปได้กับมันใจน้องเมียขันมันน้องล่ะหลวง บ้านเราคุยเราให้มึงควางบ้านเรามีอาชีพเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเออกวนต้องลงเก็บผักบุ้งให้หมูทุกวันทุกวันไอ้น้องเมียก็ช่วยเก็บการจึงกวนนะเดินมือหนึ่งเด็ดผักมือหนึ่งตื้อก้อย ซอยปริงมากเลย โอ้อีกมือหนึ่งตื้อก้อยมือหนึ่งเก็บผักบุ้งเออวันนั้นไม่เคยกูเล่นเล่นเล่นกว่าน้องจะจะจะตื้อตื้อก้อยยายกันปริงให้ผิดช่วงที่ดี ไอ้น้องเมียกูกำปลังจริงปลังเล่นมันตื้อจริงดู มันว่าจะปลื้อนี่ข้องกูใจปีเช้าน้องนี่วะ ตื้อเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมแล้วมาใจตื้อเปล่าเข้าข้างกันแล้ว เข้าข้างกันเออ